ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับกระผมบุรกิจอำนาจรับประเสริฐครับอีกสักครู่นะครับเราจะไปสัมภาษณ์คุณเบญจมามาอินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท วาย แอล จี Bullion International นะครับมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ด้านทองคำที่เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมหรือเหตุใดทองคำถึงได้มีการปรับตัวลดลงสองวันติดแล้วนะครับและจะลดลงต่อไปหรือไม่นะครับก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นครับลองมาดูกันบ้างครับว่าในส่วนของทิศทางราคาทองคำที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรท่านทั้งหลายครับตัวของณระดับนี้ครับต้องกล่าวไว้ก่อนนะครับว่าหากว่าท่านยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนในทองคำนะครับแล้วท่านอาจจะดูอยู่นะครับว่าจุดนี้เหมาะสมแล้วหรือยังดูที่กราฟเลยครับขณะนี้ท่านทั้งหลายครับเอาละครับมีสายเข้ามาแล้วจากคุณเบญจมามาอินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท วาย แอล จี Bullion International นะครับมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นในขณะนี้เลยครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะ คุณบรกิจค่ะ
อยากจะให้ช่วยสรุปประเด็นสักนิดหนึ่งครับว่าทำไมตัวของทองคำถึงได้มีการปรับตัวลดลงมาในเมื่อคืนนี้บ้างครับ
สองวันที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จะเห็นได้ว่าราคาทองคำได้รับการกดดันต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากมีแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นมาค่อนข้างเยอะค่ะ ตลาดหุ้นเองโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ตัวดาวโจนส์รวมถึง เอส แอนด์ พี เองก็ พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ รวมถึงค่าเงินปอนด์เองก็ปรับตัวขึ้นเช่นกัน สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดแรงซื้อในสินทรัพย์เสี่ยงก็คือเป็นกระแสการคาดการณ์นะคะ ว่าธนาคารกลางในหลายประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นเอ่ยหรืออังกฤษเอ่ยน่าจะมีการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำหรืออาจจะมีการใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบเพิ่มมากขึ้นนะคะกระแสนี้เองนะคะ บวกกับความไม่แน่นอนในอังกฤษเริ่มคลี่คลายหลังจากที่อังกฤษน่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันสองวันนี้แล้วนะคะ ก็คือเทเรซาเมย์เนี่ยก็จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อจากตัวเดวิดคาเมรอนนะคะ ประเด็นนี้ก็เลยทำให้ มีแรงซื้อมาในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็กดดันให้นักลงทุนเนี่ยเทขายตัวทองคำซึ่งอยู่ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลงแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญเลยค่ะ คุณมลกิจคะ
ครับ
ปรับตัวลดลงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่ค่ะ ที่สุดในรอบ สาม สัปดาห์เลยนะคะเอ่ออย่างไรก็ตามค่ะ ภาพรวมของราคาทองคำในระยะสั้นๆก็ยังถือว่าค่อนข้างผันผวนค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องติดตามการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์เสี่ยงประกอบการลงทุนในระยะนี้ค่ะ
ครับตัวของกรอบความเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำทาง วาย แอล จี จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกรอบหรือไม่อย่างไรครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ก็ ในช่วงต้นสัปดาห์เราให้แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันสามามร้อยสามสิบห้า นะคะ แต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงเช้านี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการทำโลนะคะ ต่ำกว่าแนวรับระดับดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากให้ถอยจุดแนวรับระดับสัปดาห์นะคะมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ ค่ะ เพราะฉะนั้นประมประเมินกรอบรอบรอบสัปดาห์นะคะ ไว้ว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ จนถึงแนวต้าน ตอนนี้ก็ขยับลงมานะคะ แนวต้านตอนนี้ให้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ เป็นแนวรับแนวต้านระดับสัปดาห์ค่ะ บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าหากเป็นนักลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ ช่วงนี้ยังเน้นเก็งกำไรในระยะสั้นๆขึ้นขายลงซื้อนะคะ ให้ดูวันนี้เลยค่ะ แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าหากว่าราคาทองคำไม่ปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ถือได้ว่าจุดนั้นเป็นจุดซื้อแรกนะคะ เพื่อหวังจังหวะการดีดตัวของราคามาขายทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า หรือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ในระยะสั้นๆ ราคาทองคำยังค่อนข้างผันผวน แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวก็ยังถือว่าราคาทองคำยังอยู่ในกรอบขาขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อตัวลงของราคาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะคะ แต่ว่าเราแนะนำมาหลายๆสัปดาห์แล้วนะคะ ว่าการเข้าซื้อราคาทองคำในระยะนี้ก็ไม่ได้อยากให้โถมเข้าซื้อเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ ให้แบ่งเป็นไม้ๆนะคะ ทยอยเข้าซื้อตามแนวรับต่างๆค่ะคุณวรกิจ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับในสัปดาห์นี้ยังคงมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญหรือการประชุมที่สำคัญใดที่นั่นนักลงทุนในทองคำต้องติดตามอย่างใกล้ชิดบ้างครับ
วันนี้นะคะ คืนนี้ประมาณตีหนึ่งก็จะมีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจหรือ Beige Book กันนะคะ ของอเมริกานะคะ ก็อาจจะแสดงภาพรวมของเศรษฐกิจค่ะ แต่ว่าตัว Beige Book อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักนะคะ ให้ไปไปโฟกัสการประชุมนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางอังกฤษนะคะ ซึ่งจะรู้ผลประมาณ หกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ ลองดูว่าธนาคารอังกฤษจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่นะคะ โดยที่ตลาดคาดการณ์ว่า บี โอ อี อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าจะต้องติดตามค่ะ เพราะว่าการดำเนินนโยบายการเงินของ บี โอ อี เองก็น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดการเงินโลก ซึ่งกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเช่นกันนะคะรวมถึงพรุ่งนี้ค่ะ ทุ่มครึ่งก็จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ นะคะของสหรัฐค่ะ รวมถึงผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เช่นกันค่ะ ในขณะที่วันศุกร์เองก็จะมีตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยระยะสั้นๆในรอบสัปดาห์ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ติดตาม ไปพร้อมๆกันนะคะกับการลงทุนทองคำก็คือการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์เสี่ยงค่ะถ้าหากว่าตลาดหุ้นทั่วโลกยังปรับตัวขึ้นแบบนี้นะคะก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่กดดันราคาทองคำค่ะให้ให้ปรับตัวขึ้นไม่แรงแล้วก็เสี่ยงต่อการถูกขายทำกำไรมากขึ้นนะคะดังนั้นก็อยากให้ดูตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือการเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นประกอบการลงทุนค่ะ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณ เบญจมาครับทิศทางความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในจังหวะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เห็นได้ว่าวันนี้บาทมีการอ่อนค่าลงมานะคะก็คือ วันนี้ก็มีการแข่งค่าระยะสั้นจากเงินทุนที่ไหลเข้านะคะแต่จะเห็นได้ว่าวันนี้ก็มีการอ่อนค่าตามสกุลเงินในตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่ซึ่งอ่อนค่าตามตัวเงินเยนนะคะโดยที่เราประเมินกรอบการเคลื่อนไหวในวันนี้อยู่บริเวณ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า ถึง สามสิบห้าจุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์นะคะก็จะเห็นได้ว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้กว้างมากนักค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะผันผวนนะคะแล้วก็คาดว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเองก็น่าจะเคลื่อนไหวตามทิศทางของสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาคเช่นกันโดยที่ตอนนี้การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทก็ยังรอติดตามการกำหนดนโยบายทางการเงินของ บี โอ อี ในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้นักลงทุนติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ว่าความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินบาทในระยะนี้อาจจะไม่มากนะ เพราะจะเห็นได้ว่าราคาตัวค่าเงินบาทก็ไม่ได้ผันผวนมากค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าตัวสปอตเองหรือว่าตัวราคาทองคำในตลาดโลกเองผันผวนมากๆในระยะสั้นๆค่ะ
ครับในท้ายนี้ครับคุณเบญจมาจะมีข้อแนะนำดีๆให้กับท่านนักลงทุนอย่างไรบ้างครับ
ยังแนะนำนะคะว่าระยะสั้นราคาทองคำมีความผันผวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถือยาวอาจจะไม่ใช่คำตอบนะคะ อยากให้แนะนำก็คือเวลาเข้าซื้อที่แนวรับก็ให้แบ่งเข้าซื้อนะคะ อาจจะ ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามแนวรับต่างๆนะคะ รวมถึงการปรับตัวขึ้นของราคา ก็แนะนำให้ขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าระยะสั้นยังถือว่าราคาทองคำมีความผันผวนตามข่าวค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ย ถือได้ว่าการปรับตัวลงของราคาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะคะสำหรับนักลงทุนระยะยาว เนื่องจากในช่วงครึ่งปีต่อไปเนี่ย ปัจจัยต่างๆ อย่างเช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบเอ่ย การชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเอ่ยนะคะ รวมถึงความไม่แน่นอน แล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำในระยะยาวเช่นกันค่ะดังนั้นถ้าหากเป็นนักลงทุนระยะสั้นยังเน้นให้เก็งกำไรในกรอบนะคะ แล้วก็ กำหนดจุดตัดขาดทุนในขณะที่นักลงทุนระยะยาวก็ให้แบ่งไม้ในการเข้าซื้อแล้วก็เน้นการเข้าซื้อในระยะยาวมากกว่าค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณบริกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดี